ทุกท่านลองคิดดูจะดีขนาดไหนถ้ามีฟังก์ชันที่บอก volume อัตราการซื้อทั้งๆที่ตัวประมวลผลบอกว่าขาลงแบบนี้ อย่างนั้นเราจะรู้ว่าตลาดขึ้นไปแน่ๆ อย่างนั้นถ้าฟังก์ชัน volume บอกว่ามี volume ซื้อและแนวโน้มบอกว่าแนวโน้มขาขึ้น ตลาดก็จะพุ่งขึ้นแบบนี้เลย แนะนำให้ทุกท่านรู้จักฟังก์ชันใหม่ของ GoPro Trader ในเวอร์ชันที่ สามจุดห้า วิธีการเปิดกดไปที่ GoPro Trader กดไปที่ Setting และกดมาเปิดในส่วนของ Volume สำหรับท่านใดที่ใช้ภาษาไทยจะเป็นคำว่าปริมาณ ความแตกต่างถ้าเราไม่เปิด Volume ออกมา เราจะไม่เห็นซึ่งจำนวนการซื้อหรือขายที่ปริมาณสูงกว่าหรือเล็กกว่า สมมติว่า GoPro Trader ตอนนี้ตลาดบอกว่าขาลงจริง แต่ทำไมตอนนี้มันยังไม่ยอมลง อย่างนั้นเราลองกดไปที่ GoPro Trader เวอร์ชันสาม กดไปที่ Setting กดมาที่ Volume เปิดการใช้งานดูกดไปที่โอเค เราจะเห็นว่ากรอบข้างบนกับข้างล่างตรงนี้ อย่างนั้นถ้า GoPro Trader เปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลง และมี Volume Sell ทำให้ตลาดลงรุนแรง เมื่อมี Volume Buy เกิดขึ้นทำให้ตลาดสามารถดีดขึ้นไปเล็กน้อย ปริมาณของ Volume นี้ใช้เพื่อรู้ตลาดกลับตัวในพื้นที่ที่เราสามารถเล่นสวนตลาดได้ อย่างเช่นกรณีวันจันทร์ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าตลาดเปลี่ยนเป็นขาขึ้นและตลาดก็ดันขึ้น แต่ถ้ามีปริมาณการ sell เกิดขึ้น ช่วงนี้สามารถ sell ได้ หมายความว่าถ้ามันสลับจากปริมาณการ sell กลายเป็นปริมาณการ buy หมายความว่าตลาดจะไปต่อ เพราะว่าแกนกลางเป็นสีเขียวทำให้ตลาดยังคงขาขึ้นไปได้เรื่อยๆ